ยกโป้จ้ะพี่น้อง วันนี้ยกโป้ งามแฮงจ้ะพี่น้อง เอ้ย ขายาวๆเลยจ้า อู้ย จุงะจ้ะพี่น้อง แฝดจ้ะพี่น้อง สามจ้ะพี่น้อง เอ้ย ป๊าด สาวแหล่จ้า อุ้ย สวยจ้ะ งามๆจ้ะพี่น้อง อุ้ย งามหน่อยเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้า พ้อกันในวันที่ 12 สิงหา 2567 จ้า สวัสดีวันแม่แห่งชาติจ้าพี่น้อง สวัสดี FC แม่ๆทุกคนจ้า มื้อนี้แม่ปามีพาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าจ้า พิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอพุนทลี จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปชมของเฮาสองคนคือเก่าจ้าพี่น้อง ลุ้นสาวอยู่บ่าวในมึงจ้าสิมานมาเนาะ เฮาสิมานเฮ็ดหยังแหน่เนาะอ้ายน้อง
ครับผม หลักๆก็สินำเบิ่งเห็ดกอคือเก่าเนาะ
จ้า
กับเห็ดนาแลแล้วครับพี่น้อง ยังออกอยู่ช่วงนี้เนาะ
ไปจ้าพี่น้อง ลุ้นนำกันจ้า
ไปครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง สิหมานแฮงบ่ปานนี้
ดอกแรกแหกหมานจ้า กอแดงแกงหวานจ้า โอ้ย ปวกตาบจ้าพี่น้อง ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
ขาเพิ่นบ่เลิกแฮงคือปวกอื่นแล้วครับ
แม่นบ่อ้าย
แม่น ปวกตาบขาบ่เลิกเด้
โอ้ย อีพ่ออีแม่เห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดใหญ่เห็ดยักษ์จ้ะ ตัวแดงจ้า บ้านแม่ปามีฝนตกหนักจ้ะพี่น้อง แบบแห้งเลยจ้า อีกดอกจ้า หุ่มนี่ดอกที่สามจ้ะพี่น้อง ถืกฝนบ่ซื่นมื้อนี้ นาแลจ้า ดอกนี้บ่ได้จ้ะ ขาต่ำๆจ้า งามๆจ้ะพี่น้อง ผมเห็นสองดอกเด้อจ้า งามหลายเนาะ
ผมนี่งามครับ
พี่ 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 เอ้ย ดอกนี้ จุงะจ้ะพี่น้อง โอ้ย มื่นเด้อจ้ะ โอ้ย ฝนตกถืกจ้ะ อ้าว ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง แต่สองโมเมนจ้า สามจ้า ผมนี่ดอกหนึ่งจ้า
เมื่อวานได้สองเนาะ
แม่นจ้ะ สาวแหล่จ้า โอ้ กิ่งเลยจ้ะ เมื่อวานนี้มาบ่เห็นจ้ะ
ขาเป็นเตี้ยแห้งครับ นี่
เตี้ยเตี้ยอยู่แต่ว่าใหญ่เนาะ
ครับผมหนาครับ
เกิดจังได๋จังเกิดนอนๆ โอ้ แฝดจ้ะพี่น้อง ฝนตกถือจ้ะ แบแพงเลยจ้ะพี่น้องฝน มาแล้วจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้า โอ้ยจูงงามๆจ้า
จุ่มนี่แห้งงามครับพี่น้อง
ใหญ่ดีพร้อมเนาะ
แม่นครับ ผมเดียวกันครับ
นะ สามจ้ะพี่น้อง
งามทั้งสามเนาะ
แม่นจ้ะ นะสี่นี่จิ้วลิ้วแน่จ้ะ แดงจึงคืนจ้า
สมบูรณ์แบบเนาะ
แม่นจ้ะ
ผมเดียวกันครับ
ดอกที่สองจ้า
งามคือเก่า ดอกที่สามของผมนี่ครับพี่น้อง
อยู่ใต้ขอนไม้น้อยๆจ้ะ ใส่สวยอีกจ้ะพี่น้อง งามคักจ้า ป๊าด
อุ้ย
สุดยอดจ้า โอ้ยดอกนี้ถือกินจ้ะ นาแลเด้อจ้ะพี่น้อง พี่ได้ กายเลยนะนี่
กายเลยนะ เห็นตัวหุ่นดิ
อุ้ยงามแห่งจ้ะ มันนี่จ้ะพี่น้อง สวยๆเลยจ้า หมู่เดียวกันจ้ะ ผึ่งคาไล่จ้า ก่อแดงจ้า สาวแหล่จ้า อุ้ย สวยจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง เก็บสะสมไปเรื่อยๆจ้ะ สาวแหล่จ้า เนี่ยขาอยู่นี่ นี่ <laughs> สมัยเก่าจ้ะพี่น้อง เมื่อวานเก็บเอาแต่ดอกเห็นจ้ะ มามื้อนี้บานจ้อย มีหลายใส่จ้า เกิดมาพร้อมกันจ้ะพี่น้อง ตื่มฝนตกหนักมาใส่บานนี่ไว้ เฮ็ดอิหยังสิเกิดแน่รอลุ้นกันจ้า หมู่เก่าจ้ะพี่น้อง
นี่ดิ
ใช่
ข้างกันนี่ดิ
โอ้ย กับพี่แล้วก็สิมาเอาดอกงามพี่แล้ว <laughs> พี่แล้ว พี่อีกจ้ะ
ผู้อีก แม่นบ่
บ่
ยังเห็นขาขาวๆ แม่นอยู่
แม่นอยู่จ้า สวยๆจ้า เก็บกันยาวๆจ้ะพี่น้อง อ้าว เป็นจุ่ม เป็นจุ่มจ้าบาน ข่อยว่านี่สิมุ่นๆ มุ่นๆจ้ะ
มื้อนี้ก็งามอยู่
แข็งดีอยู่จ้า เป็นสองเด้อจ้ะนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปื้ย สาม งามๆจ้ะพี่น้อง อ้าว คือแล้วจ้ะ สวยๆจ้า โอ้ จะมันงามจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยโอ้ย เมินเด้อจ้ะพี่น้อง นี่อ้าย อ้าย ทางนี้ก่อน กลับหลัง จะไปเอาดอกงามทีแล้วเนาะ
ดอกงามพู้นแหล้ว เห็นขาไว้เอง สอง
สองจ้า อุ้ย แนวนี้นี่จ้ะพี่น้อง คักคันในอันนี้ ขาขาวจูนพูน
แต่เพิ่นสิเปียกฝนแน่เนาะ
นี่จ้ะ
แม่นบ่
ใช่
บ่แม่น
บ่แม่นจ้า
มันดิ มันดิ ขาขาวๆ เห็นบ่ ที่ทางหน้า
เอา เอา โอ้ นี่
เออ
โอ้ย
จังขาวๆ
แม่นผ่านกล้อง <laughs> อะไรนี่หมู่เดียวจ้ะพี่น้อง งามๆจ้า ทางนี้อีกจ้ะพี่น้อง เป็นหมู่เด้อจ้ะ มากกว่าดอกหนึ่ง เป็นหมู่จ้า ดอกนี้ออกมาไกลหมู่แน่จ้ะ กอแดงจ้า หมู่เพิ่นจ้ะพี่น้อง นี่ดอกที่สามจ้า สี่จ้ะพี่น้อง สี่แล้วก็มีห้าจ้ะพี่น้อง อึ๊บ รุ่นนี้สวยจ้ะพี่น้อง เหรียญหยังวะ
เหรียญซาว
<laughs> พี่จ้า
ดอกหนาขางามครับพี่น้อง
ห่มนี่เนาะ
แม่นครับ
เอ้ย สวยๆ งามๆ จ้า เอ้ย
พี่
ดอกนี้บ่ได้เปื่อยเลย โดนฝน
พี่
ไปหลังลบบ่
ไปหลังลบ
นี่ ไปหลังลบอีก
เลย
นี่ โอ้ งามจ้า โอ้ย แต่มันงามจ้า โอ้ย สอง บัดนี้มาห่มสะแบงจ้ะพี่น้อง
นี่
อีกจ้า มาทางพี่ งามๆ จ้า แข็งๆ จ้ะพี่น้อง ก่อแดงจ้า โอ้ย ดอกใหญ่ขาใหญ่จ้ะ อุ้ย งามหน่อยเนาะ
งามครับ
สาวแหล่จ้า
ขาอยู่ปั้นเห็ดไข่เนาะ
แม่นจ้ะ เห็นบ่
อือ
คือสิว่าบ่เห็น ดอกบักใหญ่หนึ่ง พุ้นน่ะ
จังสีของเห็น
มีเจ้าของมาเฝ้าแล้วเด้อ เอ้ย ดอกบักใหญ่เลยจ้ะ งามแฮงจ้ะพี่น้อง เอ้ย ขายาวๆเลยจ้า อุ้ย สวยมากเลยจ้า จ้ะพี่น้อง โฮมเดียวกันได้นี่
คู่เพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ แตกต่างกันแฮงจ้า โฮมใหม่จ้า อีกดอกจ้า โฮมนี่สองดอกจ้ะพี่น้อง งามเลยเนาะ งามจ้า
โฮมใหม่อีกเด้อครับ
อีกดอกจ้า
โฮมเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะ สองจ้า แฝดจ้ะพี่น้อง อีกดอกจ้ะพี่น้อง อีกสองจ้า แวบ
ๆ งามครับ เดี๋ยวมองๆเนาะ
จ้ะ ใช่ละ นี่ ขากับดอกเท่ากันเลย จุ่มหนึ่งจ้า กุ้งกุจ้าพี่น้อง กุ้งกุ เอ้ย เป็นจังได๋ กุ้งกุหรือจุ่มจุ
สวยครับ จุหรือกุก็งามครับแบบนี้
<laughs> อ้าว กุ้งกุจ้ะพี่น้อง
เบิ่งขา
เห็นหรือบ่
เห็นแล้ว
บ่ แต่บ่ทันเห็น
<laughs> งามครับ
งามแฮงจ้ะ เห็นแวบๆจ้ะพี่น้อง
สองเนาะ
ใช่ล่ะ เห็นดอกเดียว
นี่สายมุ
โอ้ แม่ปามีเห็นดอกเดียวจ้า ดอกหนึ่งจ้า เอ้ย เห็นอีกสองดอกด้วยจ้า พี่อีกดอกหนึ่ง ผมนี่ดอกที่สี่แล้วจ้า หาจ้า ดอกหนึ่งจ้า โอ้ มื้อนี้คือๆ เลยจ้ะพี่น้อง มาห่มนี่สองดอกจ้า ถือฝน หัวเหลือมม่องๆ จ้ะ จังใดจังเป็นจังซี่
อิ่มแล้วตินะ
อิ่มแล้วหนีบ่
อิ่มแล้วหนีเลย
จุ่มหนึ่งจ้า อีกดอกจ้า สีส้มจ้ะ สีเดียวกันจ้า อึบ ดอกหนึ่งจ้า ก่อแดงจ้า นาแลจ้า งามๆ จ้ะพี่น้อง อุ้ย พี่อีก ผมตะลุกโคกจ้า
ลุมครับเนาะ
มีหลายรุ่นจ้ะ เกิดพร้อมๆ กันเด้อจ้ะพี่น้อง หม่องเกิดก่อนก็จนเฒ่าจ้ะ สอง นี่บ่
ว่าอยู่ละ
<laughs> ว่าแต่บ่เห็นอันเดียวกันติ โอ้ย ถืกเหยียบ งามๆ จ้ะพี่น้อง นี่ ผมตะโลกโคกจ้า โอ้ งามแฮงจ้ะ
หาเห็ดมื้อนี้ครับ
นี่
มีอีกบ่
มีอีกจ้ะ
เอาเก็บขึ้นมาเลย
งามคักจ้ะ มาแล้วจ้ะพี่น้อง ถึงผุเลยจ้ะ
นี่นะ
เฮ้ย
นี่เถอะ
กอแดงจ้า ผมนี่พอสี่ดอก โอ้
ดอกเนาะ
บ่ได้ดอกเนาะ พี่มาเอาดอกพี่ เอาดอกคนได้พี่ อึ๊บ
ขางามอยู่เนาะ
จ้ะ
ใส่อีก
นี่ พอปามิไปคนละโฮมจ้ะ หาถากัน พี่อีก เห็นสี่ได้สามจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งปัวกินแห้งจ้ะ เอาบ่ได้ งามๆจ้า จุ่มหนึ่งจ้า สองดอกจ้า
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะครับพี่น้อง ก็ไปเบิ่งผลงานกับแม่ป้ามีครับ ผลงานของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดนาแลเห็ดกอคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ที่ยังออกดีอยู่ช่วงนี้เนาะครับพี่น้อง ก็ออกเป็นบางห่มบางห่มก็เบิดไปเลยครับ เอาเบิ่งผลงานเนาะแม่ป้ามีเนาะ
ยกโป้จ้ะพี่น้อง วันนี้ยกโป้
สองตาเนาะมื้อนี้เนาะ
สองตาจ้ะพี่น้อง ตาหมานจ้ะ ตาหมาน ตานี่สิเป็นนาแลล้วนๆจ้ะพี่น้อง มีทั้งดอกบานดอกจุ่มเนาะ
หลายสีเนาะ
แม่นจ้า มาตานี้เฮาก็สิเป็นเห็ดกอจ้ะพี่น้อง เห็ดกอล้วนๆจ้ะพี่น้อง คันว่าล้วนก็มีปวกตาบดอกหนึ่งจ้ะ
เก็บแต่แรกๆพุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้อยากแยกเห็ดกอให้พี่น้องเบิ่งครับว่าได้หลายปานใดเนาะ
จ้า
ก็เก็บปนกันมาเรื่อยครับพี่น้อง เขาแต่ละดอนก็เก็บเบิดสู่เห็ดเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ แยกให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผม
ตานี่กอแดงจ้ะพี่น้อง นาแลจ้า อุ้ย สุดยอดจ้ะพี่น้อง
สรุปว่าหมานเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ครับผมสรุปผลงานของเฮาก็ถือว่าหมานครับมื้อนี้
ยิ้มเปื่อยๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็ได้ยกโป้เนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผมก็ได้เป็นเห็ดกอเห็ดนาแลคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
แต่ว่าเห็ดปวดโพนที่เฮาเก็บเมื่อวานพ่อปามีไปบ่มีเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผมบ่เห็นครับมื้อนี้
สงสัยออกแล้วเบิดเลยจ้ะพี่น้องก็ได้เห็ดปวกตาบดอกหนึงจ้า จ้ามื้อนี้กับวันแม่แห่งชาติเด้อจ้าพี่น้องขอให้ FC แม่ปามีทุกคนคุณแม่ๆจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้า
คุณพี่ๆเนาะ
จ้า
รวมทั้งพี่ทั้งน้องเบิดทุกคนแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้าทุกผู้ทุกคนล่ะพี่น้อง FC แม่ปามีจ้ามื้อนี้พามาหาเห็ดจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอพุนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพอกันมื้อนี้ก็วันที่ 12 สิงหาคม 2567 จ้าผลงานเฮาสองคนสาวอยู่บ่าวนายถือว่าหมานจ้าพี่น้อง จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมขอบคุณพี่น้องที่ซอยรวมเดินทางเนาะ
แม่นจ้า
หรือว่าหมิ่นเข้ามาให้กำลังใจครับอ่ะหลังจากนี้ก็สิขออนุญาตกลับบ้านครับพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับ